โอเค
ว่างป่ะ
ได้ได้ได้พี่พี่ใหญ่เข้าไปเลยพี่ใหญ่เข้าไปเลยเออ
รอนนั่งเลย เป็นการยิงหมดแล้วที่คงอยากขี่
เออ โอเค
สว่างไหมไฟย้อนแสงไหม
สว่างอยู่ได้ได้
อืม ก็ยัง อืม แม่มองมองกล้อง
แป๊บนึงกดยังวะ เออกดแล้ว
แม่มองกล้องนู้น เอออ้อมเอาอะไรให้แม่ เออ ไหวแม่นะ ไหวแม่ กด อะไรกันเลย
ไปทำงาน
เออ ไหวแป๊บเดียว
มา ยังไม่เสร็จเลยดู
บ้าบ้าบ้ามันปากปากปาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ตั้งใจคลิปคนอื่นคลิปตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มช่องเดินป่าหน้าเป๊ะพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด วี สอง แล้วก็ช่อง
ครับผม
แล้วก็ช่อง
แอล เอ็น เอ
<laughs> ก็ฝาก พี เอฟ ซี อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องใหม่แล้วด้วย
เราโปรโมทตลอดเลยเนาะ
เออแล้วก็วันนี้อ๋อมไม่ได้ถามว่าเข้าป่าไหมวันนี้เข้าป่ามาทั้งวันแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วละตอนเนี้ย
อืม
คือห้าโมงละ
อืมจะห้าโมงละ
ก็ทั้งวันก็เข้าป่ามาไม่ได้ไปที่อื่นเลยแล้วก็ตกเย็นมาก็เลย
อืม
ตั้งใจมาที่บ้านพี่แฝดนะคะทุกคนซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่สิบสองสิงหาซึ่ง
สิงหาก็คือวันแม่แห่งชาติ
อืม
ซึ่งจะรีบลงคลิปเร็วๆนี้เพราะว่า เอฟ ซี และทุกคนจะได้ดูด้วย วันนี้วัน
ไม่รู้ว่าจะจะลงวันที่เท่าไหร่นะคลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้
อ่า อ่า
วันที่สิบสามหรือลงวันที่สิบสี่ก็ต้องรอชมกันเนาะ
ก็ผมขอแบบเป็นคนพูดดีกว่าว่าผม ชวนน้องออมมากินข้าวที่บ้าน แล้วก็มาไหว้แม่เนื่องจากวันแม่ด้วยซึ่งน้องออมเนี่ยไม่มากลับบ้านไม่ทันเพราะว่าบ้านอยู่ไกลก็เลยโทรคุยกับแม่น้องออมแล้วว่าเออโทรคุยไหว้แม่เรียบร้อยแล้วก็มีการ อะไรนะโอนเงินให้แม่ใช้ป่ะ
ใช่ก็
อืม
<laughs> เอออันนี้เราไม่ออกสื่อเนาะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรทุกคนมันเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นเองนะเออแล้วก็
อืม อืม ก็วันนี้น้องเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาไหว้แม่ผมแล้วก็ซื้อ <laughs> อ่ะให้คนเดียวดูของกัน <coughs> นม มาให้แม่ผมนะสองแพ็ค
อันนี้ยอมซื้อมาให้แม่พี่แฝดก็เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนไหนๆก็วันนี้
ซึ่ง แล้วก็ กับข้าวมาทำกินด้วย ซึ่ง เดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยจะไปเล่นกีฬาเตะบอลซึ่งมีซ้อมบอลส่วนน้องอ๋อมจะอยู่บ้าน ทำกับข้าวให้พี่ เอฟ ซีดูตั้งกล้องมุมกล้องต่างให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องอ๋อมทำกับข้าวให้แม่ผมกินวันนี้ ดีใจมากทุกคนนะพาได้มีโอกาสพาคนรักหรือว่า แฟนเนี่ยมาไหว้แม่ที่บ้านนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องอ๋อมมากๆที่รักผมแล้วก็รักครอบครัวรักพ่อแม่ผมนะตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยก็ เป็นไร
ซึ้ง
ไม่จริงจัง ก็ดีใจมากนะครับผมในวันนี้ คลิปจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า ให้เป็นคลิปที่ความทรงจำดีๆที่นานๆทีจะมีแฟนมาไหว้แม่เรานะ
ในานๆทีนี่คือยังไง
จน ปีละครั้ง อ่า ปีละครั้ง
ปีที่แล้วใครอะ
ไม่มีปีแรก
อ๋ออ๋อ
อ่า ปีแรกใช่ ก็คือต้องบอกเลยว่า คลิปนี้ ให้คนกดไลค์กดแชร์ด้วยให้กำลังใจด้วย แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณา support เราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา
อาจจะไม่มีอะไรเนาะอาจจะไม่มีอะไรคลิปนี้มันก็เป็นคลิปทั่วไปเลยเป็น
อืม <coughs> ใช่
อ่าความน่ารักเล็กๆน้อยๆของครอบครัวเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเราอาจจะไหว้แม่ช่วงเย็นๆกินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จรู้แหละพี่ๆแต่ว่าซึ่งออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มาเตรียมทำกับข้าว
อืม อืม
เตรียมทำกับข้าวเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่แฝดไปเตะบอลแล้วก็กลับมาก็จะได้กินข้าวอาบน้ำพอดี
แล้วกลับมา กลับมาช่วย อืม
โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนทำกับข้าวหรือว่าตอนไหว้แม่เลยแล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคทุกคนอ๋อมก็จะทำเป็น เมนู น้ำพริกกะปิกับทอดปลาทูแล้วก็มีผักนะทุกคน ก็ คิดว่า น่าจะ เป็นเมนูที่อร่อย <laughs> ก็จะทำเป็นอะไรนะต้มจืดด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าแม่พี่แฝดเนี่ยจะกินเผ็ดไม่ได้เนาะเพราะว่าแม่เขาเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ทำทอดหมูเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะทำอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้เริ่มที่การทอด ปลาทูก่อนเนาะปลาทูค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากก็จะทอดสี่ตัวเลยนะเพราะว่า ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่สาวพี่แฝดเนี่ยจะกลับมาที่บ้านด้วยไหมเนาะ ทุกคนจะบอกว่าอ๋อมเนี่ยเอ่อได้เจอแม่พี่แฝดแล้วนะเมื่อกี้แม่พี่แฝด พาหลานๆเดินรอบเที่ยวรอบหมู่บ้านอยู่นะ ก็ แม่เขาว่าเต็มที่เลยทำอะไรทำกินได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมก็เลย เอ่อขออนุญาตแม่เขามาทำกับข้าว เอ่อในมื้อนี้นะคะทุกคน อาจจะ ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่อาจจะไม่ชินกับครัวของพี่แฝดด้วยเนาะ เพราะระหว่างรอพี่เขาไปเตะบอลนี่แหละทุกคนอ๋อมก็จะทำกับข้าวรอเลยเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาเนาะถ้าถ้าต้องมารอพี่เขาแบบเตะบอลเสร็จแล้วค่อยมาทำอ๋อมก็เลยขออนุญาตมาทำรอเลยแล้วกัน อ่ะ ก็บ้านนี้ก็จะมีแต่ผู้ชายนะจะมีพี่แฝดใหญ่น้องต้นไม้น้อง น้องกิฟนะแล้วก็แม่แม่เขาเนี่ยก็จะลงมาบ้างไม่ลงมาบ้างแล้วแต่บางครั้งนะอ๋อมก็เวลาออกมาที่บ้านก็ไม่ค่อยเจอแม่สักเท่าไหร่ก็จะมาเจอเนี่ยเพิ่งมาเจอนะทุกคนตั้งแต่กลับมาบ้านเอาผักมาให้ก็เจอวันนั้นวันหนึ่งแล้วก็ เพิ่งเจอวัน วันแม่นี่แหละทุกคนอ๋อมก็ตั้งใจมาด้วยแหละก็เลย แม่เขาก็ลงมาด้วยเพราะว่าเขาก็คิดว่า เป็นวันแม่เนาะพี่พี่ แต่รู้สึกว่า เอ่อ พี่สาวพี่เล็กก็อยู่นะพี่แฝดเขาก็อยู่แต่ว่าเหมือนทำงานก็จะเลิกงานช้าเนาะก็จะไม่ได้ มาเร็วผมก็เลยทำรอเลยละกันเนาะ เราก็ถือโอกาสมาทำกับข้าวให้แม่พี่แฝดกินด้วยเนาะพี่พี่ นานๆทีจะได้มาเนาะ แม่เขาก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละเล่นกับหลานๆอยู่ แม่กลับมาแล้วนะพี่นี่
ไปกินเมื่อกี้นี่หมดยี่ห้าบาท
อะไรนะแม่
ไปซื้อกินเมื่อกี้หมดยี่ห้าบาท
<laughs> ไปซื้อกินมาหมดยี่สิบห้าบาท
เออไปซื้อไปซื้อละ
พาหลานไปร้านค้ามาเหรอ
มามามาเออมา ที่ละ
เป็นไรพอใจ อะไรนะ ไหนรองเท้าทำไมไม่ใส่รองเท้า
ที่ที่รองเท้าที่ใจรองเท้า
ใส่รองเท้าด้วย
อืม
ขี้ใส่รองเท้า
ไม่ก็เลยได้ปะ
<laughs> ยายก็ต้องคอยล้างตูดให้นะ พี่ตุงขี้เหรอ
ที่ละ
เมื่อกี้แม่เขาเดินมาเขาบอกว่าไก่ก็มีหมูก็มีปลาก็มีทำอะไรกินก็ทำเลยนะในตู้ แต่ผมก็บอกแล้วแหละว่าวันนี้ผมซื้อเป็นของ ทำกับข้าวมา แต่ว่า ก็แม่ก็จะไม่ค่อยพูดคุยสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแม่จะ พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงแล้วอ๋อมก็จะไม่รู้เรื่องนะทุกคนแต่ก็พอสื่อสารกันได้แม่ก็พูดไทยได้บ้างเล็กน้อยแต่อ๋อมเนี่ยจะฟังกะเหรี่ยงไม่ออกนะคะทุกคนอ๋อมเป็นคนอีสานเนาะหลายคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอ๋อมได้มาทำคลิปแถวนี้เนาะ จริงๆแล้วอ๋อมเป็นคนอีสานนะอยู่แต่ว่าเกิดอยู่ที่กาญจนบุรีก็เลยได้อยู่ที่กาญจนบุรีนะ แต่อ๋อมพูดภาษาอีสานฟังภาษาอีสานออก พูดไทย ภาษาที่เหลือก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะพี่ แต่เราจะต้มจืดผักกาดดองนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเรื่อยๆเลยนะ ยาวๆจนถึงกินข้าวเลยนะผมก็ทำเสร็จไปสองเมนูนะเพิ่งหั่นผักแล้วก็ทอดปลาทูเสร็จเดี๋ยวจะมาต้มจืดอีกนะตอนนี้ก็ หลานๆก็หลับ <laughs> ทุกคน กับแม่พี่แพทย์เนาะ พาหลานดูทีวีอยู่ มีการมัดผมให้หลานด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันต่อเลยนะพี่ เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วหนึ่งเมนูขอไว้ก่อนเราตำ
โอเคครับผมทุกคนครับผมกลับมาจากเล่นบอลละแล้วก็ <laughs> มาจับกล้องน้องอ่อมนะตัวนี้
ไม่ได้ถ่าย <laughs> เพราะว่าทำคนเดียวทุกคนปกติแล้วออกว่าจะถ่ายตั้งยาวๆก็กลัว
เมย์
เอฟ ซี จะเบื่อนะเพราะออมเป็นคนที่ทำอะไรช้านิดนึง
อันนี้คือต้ม
ต้ม
กระดูกหมูผักกาดดองนะ
อืมต้มจืด
อ่าน่ากินมากทุกคนดิ ร้อนๆมานะอันนี้ทำให้เมนูครับกินด้วยกันคืนนี้นะครับ
จริงๆทำเสร็จแล้วแหละสองเมนู
อืม ต้องบอกเลยว่า สาวคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะครับ
อืม
เป็นทั้งแม่ครัวแม่บ้าน ไม่ใช่ที่บ้านผมนะที่บ้านเขาเองนะเขาเป็นทุกอย่าง ก็คือแบบ ชำนาญเรื่องนี้อ่าทางบ้านปลูกฝังมาดีก็ว่าใช่ทุกคนนะนี่เป็นไงยิ้มเฉย <laughs> ชมเลยยิ้มเฉยเลยแม่ผมก็อาบน้ำอยู่นะตอนนี้ โอ้ย งานทำอะไรบ้างขอดูหน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่ไปเอาขนมจีนข้างบ้านมาเขาตะโกนข้างหลัง
นี่ปลาทูน่ากินมากน้ำพริกของคุณพี่คุณแม่นะ
ของคุณแม่ แม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กโอ้ยดูผักนมจีนก็มี
อืมของแม่ตุ๊กนี่ นี่ขนมจีนแม่เป็นคนไปเอามาเมื่อกี้
ว้า ว น่ากินมาก
ก็เดี๋ยวเหลือน้ำพริกอ่อมตำเสร็จแล้วแหละเหลือเอาใส่จาน
อือฮึ
เดี๋ยว
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะ
ถ่ายตอนเสร็จเลยทีเดียวเดี๋ยวว่าจะผัดแตงอีกนิดนึง
มีปลาแดงอีก
ใช่
มีเยอะจัง
เดี๋ยวไม่พอกินไงเผื่อพวกพี่ๆลงมา
อ๋อทำเผื่อพี่ๆไปด้วยโอเคทุกคน ก็ คลิปนี้นะครับผม
นี่ น้ำพริก
นี่ทำเองเหรอ
ตำเอง
น้ำพริกกะปิน้ำพริกพี่พี เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ก็น่ากินแล้ว <laughs> ตำอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะพี่นะ
อันนี้มันจะกินกับปลาทูมันจะอร่อย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ปลาทูกินกับน้ำพริกอันนี้เนาะ
แล้วก็มีผัก แต่มันต้องครบเครื่อง
นี่เรียกว่าน้ำพริกกะปิที่แบบแบบสูตรดั้งเดิมอ่ะ
ก็คนไทยจะตำแบบนี้มากกว่าซะส่วนใหญ่
อืมใช่เป็นน้ำน้ำเนาะ
แต่ถ้าเป็นคนกะเหรี่ยงก็จะกินอีกแบบใช่ไหม
แห้งๆหน่อยอืมแล้วก็เป็นน้ำพริกแตงเปรี้ยว
ใช่แต่ว่าแม่ตำไว้อยู่นะแต่ว่า อ๋อมอยากทำเพิ่มเนาะเพราะว่า
อืม
เผื่อจะได้กินหลายๆแบบ
อืม นี่ทุกคนผมก็เพิ่งกลับมาจากเตะบอลนะเหนื่อยมากพอกลับมาก็มาดูว่าน้องออมทำอะไรบ้างรีบจับกล้องน้องออมให้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไรจะขาดตอนนะ
อืมไปไปวางกันไปวางกัน
พี่พี่ซีจะขาดตอน insert หน่อยดิไฟเขาบ้านเขาไม่สว่างเลยออม ไฟพี่ไม่สว่างเลย
แล้วเหรอ
<coughs> อืม
ไม่เป็นไร
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับผม ว้าว
น้ำพริกก็อาจจะมีหลากหลาย
ต้องใช้แฟลชช่วยทุกคนน่ากินมาก insert ช้าๆ
<laughs>
โอ้โห
เอาง่ายๆคือถึงรสชาติมันอาจจะไม่อร่อยหรอกแต่ว่า
ปลาทู
ต้องจัดจานสวยไว้ก่อนให้มันดูน่ากินไว้ก่อนเนาะ
อืมใช่ต้องบอกว่าอร่อยสิบอกว่าไม่อร่อยไปได้ไงอร่อยอยู่แล้ว
ชิมก่อนไหมล่ะ
แค่ได้กลิ่นก็หิวแล้ว
ชิมไหมชิม
มาดิ ชิมน้ำก็พอละ
เผื่อมันต้องเพิ่ม
อืม นะมาชิม มาชิมฝีมือหวานใจกันนะครับ นี่ลงช่องไหนเนี่ย
ลงช่องไหนดี
แอล เอ็น เค ไหม
อ่า
แอล เอ็น เอ ไหม อืมแล้วละไม่เค็มเกินไม่จืดเกิน กำลังดีนะครับผมอร่อย
โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดกล้องไว้ก่อนแล้วก็เจอกันอีกทีตอนเราทานข้าวเนาะ
อืม
ว่าจะไม่ถ่ายนะทุกคนก็ต้องถ่ายเพราะกลิ่นมันเนี่ยหอมเย้ายวนมากผัดแตงกวาเมนูบ้านๆแต่บอกเลยว่าถ้าคนที่เพจทำเนี่ยอย่างนั้นนะอร่อยเนาะนี่
โม้ไปเรื่อย
ทุกคนดูนี่หอมมากนะหอมจริงๆผัดแตงกวาใส่ไข่เชื่อว่าเมนูนี้หลายบ้านทำอยู่แล้วนะมันทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ ผมจะรีบอาบน้ำนะจะได้ แต่งตัวไหว้แม่กันนะครับผม ไหว้แม่แล้วก็จะกินข้าวกันครับผมกับครอบครัวกับแฟนด้วย นะ เหนื่อยไหมเฮ้ยหลานร้อง ติ๊กติ้งเป็นไรพอใจ มากินนม เป็นไรพอใจ อืม อืมร้อนเหรอ ร้อนไหม หลับตื่นแล้วพี่หลับหลับเฉยทั้งคู่เลย อ๋ออ๋อ อ๋อเป็นไง นะ คนพี่นะครับน้องยินดีหลับปุ๋ยเลยคนน้องซึ่ง หลานเนี่ยเล่นกันทั้งวัน กลางวันอ่ะไม่หลับไม่นอนนะแล้วมาหลับตอนช่วงกลางคืนนะเย็นๆอ่ะ เป็นไรเป็นไร หืม ครับเมนูผัดแตงกวาใส่ไข่นะครับทุกคน พี่ลองตัวนะ กับข้าวเยอะมาก น้องนี่จะเก่งเรื่องอาหารมากๆนะน้องออมนะแล้วก็เรื่องงานบ้านน้องเป็นสิ่งที่ <laughs> แม่ผม <laughs> ผมปลื้มมากๆคือเรื่องนี้แหละนะแม่ชอบมาก ลูกสะใภ้ที่เก่งเรื่องงานบ้านนะครับ เรื่องงานบ้านเรื่องกับข้าวเนี่ยเป็น เรื่องเด่นๆของผู้หญิงอยู่แล้วนะพี่นะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ทางบ้านผมจะเป็นกะเหรี่ยงที่ชอบผู้หญิงที่เก่งเรื่องนี้มากนะครับนะก็ทุกบ้านแหละคนไทยก็เหมือนกันกะเหรี่ยงก็เหมือนกันนะพี่นะผมคิดว่าเหมือนกันแน่นอนนะ ใช่ไหมอ๋อม
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไร
เปล่าเปล่า เรียบร้อยเมนูอาหารวันนี้เดี๋ยวเราจะ ผมจะขอ พักผ่อนแล้วก็ได้อาบน้ำเลยไหม แล้วแต่
อาบเลยสิพี่อ่ะ
พี่อาบไปนะ
อืม
เอาอาบเลยไหม
ฮะ
<laughs> รอเล่นรอเล่นเนี่ยทุกคนเอฟ
ยังไม่อาบ
ซี เอฟ ซี งงกันถามแตกอีกนะเดี๋ยวมาอาบน้ำกันทุกคนนะ
เดี๋ยวจะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมา เด็ดดอกไม้ <coughs> หน้าบ้านนะครับผมเพื่อจะไปไหว้แม่กันนะครับผมเดี๋ยว ดอกเข็มดีกว่าพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชนะ อืม มา ลองสักครู่นะพี่ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมจะตัดดอกเข็มไปไหว้แม่กันนะครับผม
อันนี้ปวดจะบ้องปวดจากปีปีนะบ่ละบุพ่อโอ้โหน้ำมนต์ ปวดจะบ้องกันเยอะอยู่พวกปีปีโอ้จ่านะ ปีเด็กก็ต้องเอา
เปลี่ยนดอกไปพี่นะแม่บอกไม่เอาดอกเข็มนะ เปลี่ยนเป็นดอกพุดแทนนะครับ
ใครอยู่อ่ะ ครับ คนครับเรากำลัง ตอกไม้หน้าบ้านนะซึ่งเรา
รอพี่สาวไม่ไหวรอพอพี่สาวกลับมามืด
จะจะรอไหว้พร้อมกันแต่ว่ามันนานเกินไปนะเราก็เลยคิดว่าไหว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่สาวค่อยไหว้พรุ่งนี้เช้าอีกที
มันดึกแล้ว
ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ไหว้ตอนนี้เพราะว่าไม่อยากให้มันเลยวันแม่ไปนะ
อ่า โอเค
ก็ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วเราก็กินคงกินข้าวเสร็จนะ
อืม เดี๋ยว
เราแค่ให้แบบไปรู้ว่ามีดอกไม้พอเราไม่ตั้งใจจะเอาแบบให้มันใหญ่โตหรือว่า
อืม
ดอกไม้เวอร์วังอลังการนะแค่รู้ว่าเป็นดอกไม้ที่ หาจาก
ไป
หน้าบ้าน ไป
ดอกดอกกุหลาบมีนะแต่ไม่กล้าตัด
มันยังเล็กอยู่มันเพิ่งมาไม่นานเอง ไปเราไปขึ้นไป กราบไหว้ แม่แล้วก็
วันไหนเขามาไหนเขามาก่อน ว่ามาไหนบอกตัวไว้อ่ะ มาทุกคน
มากิด
เอามาไหว้แม่กัน
น้องน้องต้นไม้ต้นไม้ด้วยต้นไม้มา
ต้นไม้มา
พอใจมานี่เร็ว
ต้นไม้มาไหว้ยายมา
พอใจใจมานี่ มาเร็วเร็ว
อืม
หลานๆอยู่ด้วยกันนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าจะขอ มากราบไหว้คุณแม่ก่อน
นี่เอาไว้ยาย อ่านั่งลง
ขอตั้งกล้องไว้
มา
อย่าพึ่งอย่า
พี่ๆได้เห็นนะครับผม
ต้นไม้
พึ่งให้
คิดอ่ะ
มา มาไหว้คุณยายกันนะครับผมคุณคุณแม่คุณยายของหลาน
อะไร
ต้นไม้มาไหว้ยาย ดอกพุดขาวบริสุทธิ์นะ
ใช่อืม
เฮ้ยพอใจซื้อมา
อาจจะไม่ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าไหว้จากใจจริงนะครับผมนี่
นะทุกคน
ไหว้คือคนแล้วมันจะแน่นกันไป
มาออกมา
เข้ามาแล้วกล้องทีละคนเลยไหว้ทีละคนทีละคน
พอใจวางไว้ก่อน
เอาพอใจพอใจพอใจไหว้ยาย
เอาพอใจ
เอา
ก่อนไป
ไว้ยายก่อนไว้ก่อนอย่างนี้
ไหว้ก่อนจ้าจ้าด้วยเอาถือบนนมลงไปจ้าจ้าใกล้ๆยายดิ
ขอเป็น
มา
เอาให้ยายกอดด้วย
จุ๊บยายหน่อยเออ
อืม
จุ๊บยายด้วยจุ๊บยายด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยซื้อของให้แม่นะวันนี้มืดแล้วไม่ทันแล้ว
อืม
มากินไว้แม่
อ่าลงไปเลย
อืมมากัน นะครับทุกคนเราก็ให้ดอกไม้แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเป็นของซื้อแม่ตอนบ่ายนะ
อ่ะถือกูไหว้บ้าง
ตาออม
อ่า
อืม
อ่านี่ซื้อหนูซื้อมาให้แม่นะ
อืมเขาซื้อให้แม่เนี่ยได้รับนมด้วย
อ่า อืม น้องออมซื้อนมให้แม่สองแพ็คนะ อืม
ขอเลขเด็ดหน่อยดิ ขอเลขเด็ดสักสองสามตัวนะ จะให้
ใบหวยแม่ใบ
ต้นไม้
พีพีเอฟ
หวยหน่อย
ซี ให้ขอกันบ้าง
อ่า
อะไรเงี้ย แบบเจ้าแม่เค นี่นะต้นไม้ก็อยู่บ้านเรามานานนะจนแบบรู้แบบว่ามันเป็นลูกคนหนึ่งนะเออมันเป็นลูกคนหนึ่งในบ้านนะ
เป็นลูกคนหนึ่งไปแล้วอืม
ถ้าดื้ออะไรบ้างก็โดนด่าปกตินะ
เดี๋ยวตีแล้วนะ
เออ
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนนะกราบไหว้แม่เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็เราจะรีแลกซ์กันแล้วก็ผ่อนคลายกันนะ ตอนนี้รู้สึกว่า ใช้กิจเป็นไงครับใช้กิจ รู้สึก
เอ่อให้เดี๋ยว เอฟ ซี ถามอีกทำไมไม่พาน้องจำปามาไหว้แม่
อ๋อเดี๋ยวให้กิจบอกดีว่าจะปาเป็นไร
อยู่ช่วงยาตีก็ว่าไป ไอ้กิจครับ ตอบคำถามของอะไรนะ
เอฟซีหน่อยเผื่อ
เอฟซี
เอฟ ซี ถาม
ก็น้องจำปาคงมาไม่ได้ติดก็ที่ที่พ่อกับแม่เขาไง
ติดเกาะ เดี๋ยวติดเกาะ
อะไรนะ
ติดอยู่กับพ่อแม่
อยู่กับพ่อแม่เขาเหมือนกันอ๋อ
อืมพ่อแม่เขาเหมือนกัน
เราจะไปไหว้เขาไหมจะไหว้จะไปไหว้ลุงมั่นกับอันนี้ไหม
เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปให้ดูใช่ป่ะเดี๋ยวไหว้พ่อแม่เขานะ
อืมใช่ ใช่
อืม
ก็บอกพี่ซีถ่ายคลิปให้ดูครับ
กิดบอกพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ดู
เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูนะช่วงที่ผมไปหาน้องจำปากับลุงมัน
แม่ผมชอบแม่ผมชอบขำไม่หยุดเลยนะ แม่ชอบนะทุกคนนะ
บางทีแม่ชอบบุคลิกน้องนะเราเราพูดเลยว่าดูหน้าขับแล้วน้องจริงจังไม่ใจอ่ะ
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนะก็
ถึงหน้าตาไม่จริงใจก็ตาม
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ
เอาก็นั่งนั่งดีๆเลย
อืม จะ บอกลาพี่ เอฟ ซี กัน
นั่งก็คงป่า
ของฟ้า
นะ
ทุกคนครับคลิปนี้ก็เรียวๆด้วยนะไม่ตัดไม่ต่อนะไม่ไม่มีตัดต่อแน่นอนนะสั้นๆเลยนะเป็นไงแม่ดีไหม
ดีดี
เออเรานมสองแพ็คเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยซื้อของให้แม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่
เออ
นี่ก็
<coughs> กี่อวยพรแม่หน่อย
อืม
อวยพรแม่หน่อย
อวยพรแม่
อวยพรเลยอวยพรแม่เลย ต้นไม้มาอวยพรให้ยายหน่อยต้นไม้มาอวยพรให้ยายหน่อย
อังกี้อังกี้พ่อก็อย่ามาอวยพรให้ได้เหรอ
เดี๋ยวให้พอใจสอน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาเอาพนมพนมพนมมือด้วยพนมมือด้วย
พูดตั้งใจที่โอ้โหพูดไม่ พูดไม่ตั้งใจเลยอะ
พนมมือด้วย
มึงไม่มาพูดมึงให้กูพูดอยู่คนเดียว
ก็เป็นเด็กผู้ชายก็จะเขินๆอายๆไง
เคยเคยอ่ะเอาพนมมือพูด
เอา
โอ้
น้องต้นไม้ร้องไห้
เอาพูดไปเลย
เอ้า
ไป
ขอให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรงนะ
แรง
หาหมอน้อยๆลงหน่อยไม่ต้องไปบ่อยขี้เกียจขับรถ
กินยาเป็นอย่างๆไปเออกินยาเยอะมากแม่
เออ
ไปกูพนมมือ
ผมเนี่ย
แล้วเรา
ไปยาย
แล้วก็
ก็ไปรุ่นหนึ่ง
เอ่ออยู่อีกนานๆไม่ต้องรีบไปไหนเออ
เออให้ลูกหลานกลับไหว้อ่ะ
เออ
ต้นไม้พูดหน่อย
อืม
กินให้อร่อย ทำไมพูดหน่อยครับอวยพรยายหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
แล้วก็เงินทองอะไรมาเทมาก็พูดไปดิ
ท้องและบาดเจ็บครับ
อ่า แล้วก็
เขินนะเป็นคนขี้เขินนิดนึงใช้กินที่เขินหนักนะไม่ต้องมาตัว
ไป
โอเคทุกคนประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้นะครับผม
สาธุสาธุ
อ่า